ปดเก้า
เขียนต่อมาไม่ต้องลบ นิ้วมึงลบได้ไหมเหรอ ไปเขียน เป็นบ้านที่พับไว้อะ มันคิดว่าเดี๋ยวนี้โง่เหลือเกิน นี่ตัวอะไร
F
F อะไร
F อีฟอ
อันนี้ F พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
อันเนี้ย
พิมพ์เล็ก
เขียน ไปทำหน้านี้มา เสร็จแล้วก็มา มาทำบนโต๊ะเลย
แล้วห้องหนูอะ